สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อแลง พาพี่น้องเขามาเมืองสวนหลังบ้านครับ เขามาเมืองแนวกินนะครับ ปลูกผักสวนครัวพืชรั้วกินได้เนาะครับ มีอย่างแน่ครับวันนี้พาพี่น้องมาเมืองครับผมอันนี้ดอกไม้นะครับ ถึงกินบ่ได้ก็งามตาครับเป็นอาหารทางตาเพิ่นว่าทางใจเนาะครับอ่านี่ครับ นี่ครับบักพริกพี่น้องนะครับบักพริก นี่ครับมีหน่วยอ่อนหน่วยแก่พี่น้อง เวลาพี่น้องอ้อมกบอ้อมปลานะครับ เก็บอ่อนๆครับถิ่มใส่หม้อนะครับ ยำถือโอ้ยมีแห้งเหนียวพี่น้องนี่ครับ ผักเสเทียนนะครับ นี่ครับบักพริกนะครับ ปลาบักพริกพี่น้อง ครับพาพี่น้องมึงครับนี่ครับ ยอดแช่นะครับยอดก็กินได้พี่น้องกินกับตำบักฮุงกินกับปนก็ได้ครับ นะครับ ผักไส้นะครับ ออมใส่กบออมใส่ปลาดุกพี่น้องกินกับลาบงัวก็ได้นะครับ กินกับป่นก็ได้ครับผม มีแต่เนี่ยเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเนาะครับ อยู่สวนหลังบ้านนี่แหละครับผม พี่น้องครับยอดแช่เนาะครับนี่ครับกินตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยเสียบเป็นตะนายครับ ครับมีแต่แนวดีๆมีแต่แนวเป็นประโยชน์นะครับ ต่อสุขภาพร่างกายนะครับ ตะไคร้ครับหัวจิงไข่ นะครับ เมื่อนั้นแหละพี่น้องมีแต่แต่นะครับมีแต่แต่กีบอย่างเงี้ยครับผม นะครับนี่ครับ นะครับ ตะไคร้หัวจิงไข่อันเดียวกันนะครับอยู่สวนหลังบ้านครับนี่ครับบักเขียบบักเขียบบักน้อยนาพี่น้องอู้ยครับ ด้วยต่อบักพร้าวน้อยครับบักเขียบครับผม อ่า นี่ครับ นี่คือสวนยอมนะครับ จัดสวนไว้มีนะครับต้นไม้นะครับ ทุกอย่างนี่เป็นประโยชน์หมดพี่น้องนี่ครับ เผือกครับผมพี่น้องครับมีแต่แนวเป็นประโยชน์ครับผม นี่ครับ มีต้นนะครับ ต้นตะบองเพชรนะครับหลายสายพันธุ์นะครับผมบ่สามารถ บอกได้ทุกสายพันธุ์นะครับผมกับบ่ใครเจียงด้านต้นไม้ครับพี่น้องแต่ว่าครับ เมื่อแล้วครับสวยงามดีครับเป็นภาพที่สวยงามครับตกแต่งไว้ครับสวนหลังบ้านนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ก็เป็นอาหารทาง สายตาพี่น้องนี่ครับ มีรูปภาพประกอบกับภาษาอังกฤษครับผมอ่านบ่ออกครับผม <laughs> จบป .สี่ แล้วพี่น้องเนาะครับมีหมองนางเล่นนะครับมองนางจิบกาแฟกินกาแฟก็ได้พี่น้องนะครับ กินแนวอื่นก็ได้นะครับ นอกเหนือก็นั้นครับพี่น้อง นี่ครับถ้าสนใจนะครับสนใจนะครับ ต้นตะบองเพชรกับหลายสายพันธุ์พี่น้อง เอ่อมีอยู่ เป็นสิบสายพันธุ์พี่น้องผมบ่ฮู้ซื้อก็ตามซื้อครับนะครับ เอานะครับ ปลูกแต่ว่าบ่ฮู้จักซื้อ ว่ามันงามครับก็ซื้อมาปลูกว่าเป็นประโยชน์พี่น้อง ต้องการอยากซื้อต่อก็ขายได้คือกันบ่ไปหยังครับผม นะครับแต่ตะข้วยตัวละเจ็ดล้านแปดล้านเพิ่นก็ยังซื้อยังขายกัน นะครับ นี่ครับมีตั้งแต่แนวเป็นประโยชน์นะครับผม นะครับ ที่เห็นมองเห็นนะครับผม ไก่นะครับไก่อีหลีนะครับไก่อีหลีครับบ่ไก่เหลี่ยมครับผม นะครับ นี่ครับ ต้นไม้ด่างกับมีครับเออนะครับ นี่ครับ นี่ผักนะครับ พี่รอกผักหวานบ่ครับเนี่ยอ๋อครับนี่มีแต่แนว เป็นประโยชน์พี่น้องนี่คือซุ่มนางเล่นเนาะครับ ซุ่มคือว่ามุมนะครับนางเล่นเวลาอยาก พักผ่อนหย่อนอารมณ์นะครับ มานั่งอยู่นี่ฟังเพลงก็ได้ฟังลำก็ได้นะครับมีกาแฟก็มากินก็ได้พี่น้องมีแนวอื่นนะครับ มานั่งกินก็ได้ครับว่าเป็นหยังครับว่าผิดกฎหมายว่าผิดระเบียบ นะครับผม นะครับมาเมืองมุมนี่พี่น้องมาที่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ บักเขือครับบักเขือนี่ครับ มีบักเขือแร่บักเขือโอ้นะครับ มีหวานกับปอมพี่น้องเลยนี่ครับกับปอมนะครับจิ้งก่าครับกับปอมนะครับ อ๋อครับ โอ้เรื่องกับปอมจักหน่อยเด้อครับ <coughs> เถาเก่าเถาแก่เพิ่นว่าหันยางไปอยู่ดีๆกับปอมเต้นขึ้นชี้ข้อชี้ บาชี้ไหลชี้หัวชี้ใส่กระตามยาในร่างกายเฮาพี่น้องเพิ่นว่าเนาะครับอันนี้เพิ่นว่านะครับให้แจ้งเสียเคราะห์ครับให้สะดอกคอทันทีนะครับ เพิ่นว่านะครับกับปอมขึ้นหัว อยู่ดีๆแล่นมาขึ้นนี่พี่น้องบ่เสือก็อย่าลบหลู่กันแล้วกันครับผมเป็นเรื่องจริงเนาะครับเป็นเรื่องจริง ครับเป็นเรื่องจริงครับบ่ได้บอกเลยครับผมนี่ครับ มะกรูดพี่น้องมะกรูดครับมะกรูดครับ ไม่ได้ครับโอ้ยนะครับ นะครับบักกรูดบักหูนี่แหละพี่น้องมีตัวน้อยทอกกับปั้นนี่ครับผม มึงอร่อยครับมีตั้งแต่แนวกินได้พี่น้องมะกรูดนี่ครับ กิโลหนึ่งครับหลายบาทนะครับหลายบาทกิโลหนึ่งแพงก็เข่าห้องกันแล้วกันครับพี่น้อง นะครับกิโลหนึ่งครับต่ำก็สามสิบบาทพี่น้อง เป็นประโยชน์หลายแนวหลายอย่างครับใบกับใส่ลาบงัวลาบหมูลาบปูลาบปลาแจง ปูแจงปลาได้เบิดกูเนี่ยพี่น้องนะครับเอาไปไปในห้องน้ำนะครับ อาบน้ำถูตนถูตัวดับกินก็ได้พี่น้องได้กูแนว นะครับล้างมือก็ได้ครับมือภาษาล้างแล้วครับหอมห้วยห้วยพี่น้อง อาบน้ำในห้องน้ำถูจากสองหน่วยพี่น้องเอ้ยย่างเข้าห่างเนี่ยครับ คนหลายๆแงกมามึงเมือดพี่น้องเพราะเราหอมอีหยังไปนะนะครับอ่านี่ครับ นี่นะครับหรือพี่น้องอยากได้ไก่นะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องอยากต้องการไก่นะครับตอนนี้กำลังไงนี่คือไม่นี่คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับลูกอยู่ใน พุ่นนะครับไก่เพิ่นขายกิโลละ ขันต่ำแปดสิบบาทครับน้ำมันแพงไปนะขึ้นไปตามจังหวัดตามกาลเวลานะครับ แต่เดี๋ยวว่าไก่เจียวอย่างก็น้ำมันพี่น้อง ก็ขับรถขี่รถไปซื้อหัวอาหารนั่งเถื่อเนาะครับส่วนมากเพิ่นจะกินหัวอาหารนะครับธรรมชาติครับผม เรื่องธรรมชาตินะครับเนื้อนี่ครับ ดีครับเนื้อพลอยนะครับ เพิ่นให้นะครับให้มีหญ้ามีนะครับมีเขาในบ้านเฮาเลยพี่น้องเขาทั้งเรานี่แหละครับเอามาให้กินนะครับเนื้อมีประโยชน์มีรสชาตินะครับ อ่านี่ครับไก่นะพี่น้อง ต้องการเนาะครับสนใจติดต่อได้พี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ใบผงชูรสพี่น้องใบผงชูรสนะครับ ลวกกินกับแจ่วกับน้ำพริกแซ่บเจ้าครับจนว่าเลี่ยมือพี่น้องนี่ครับ มีแต่ได้เอากินได้เลยครับผมอยู่นี่ นะครับ ครับมะกรูดพี่น้องมะกรูดนะครับใบมะกรูด นะครับ ใบแบบคุณเป็นคนพี่น้องกับใบอ่อนใบแจนะครับ ซื้ออยู่ในตลาดเนาะครับผมเป็นกรุงเทพเนาะครับ สิบบาทได้สองใบพี่น้องเพิ่นมัดใส่หัวตะไคร่นะครับตะไคร่เงียงหนึ่งใบมะกรูดอันหนึ่งแล้วก็ มีค่าหนึ่งครับพี่น้อง <coughs> เพิ่นว่าสิบบาทเนาะครับสิบบาทไปนะโอ้ยอยู่บ้านข่อยบ่ได้ซื้อดอกว่าซั่นพี่น้อง อ่า เหมือนกันเลยครับผม นี่นี่ครับ ขาดแรงขาดง่ายบ่ได้พี่น้องบักนาวครับบักนาวกับมะนาวตรงเตียงพี่น้อง นี่ครับอุ้ยดกกากซากอยู่ เมื่อนี่แหละครับ มะนาวครับอยู่ในตลาดลังลังเทียนะครับพี่น้องหน่วยละห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทหน่วยละสิบบาทก็มีพี่น้อง นี่แหละครับหาเฮาปลูกไว้ถ้ากินนี่เนาะครับ เฮาบ่ได้ซื้อเพิ่นแล้วก็ปลอดสารน้ำแล้วก็มั่นใจน้ำแล้วก็ไว้ใจน้ำพี่น้องได้กินโดนพร้อม <coughs> ครับอยู่บ้านเฮาเนี่ยครับ บ่ได้ซื้อได้ขายกันดอกมีก็ขอกันกินนะครับ ขอกันกินบ้านเฮาขอกันกินได้พี่น้องนะครับบ่คืออยู่หม่องอื่นนะครับนี่มันครับหน่วยพี่น้อง มันเลยครับ ดกอีหลีนะครับผม นี่นะครับ <coughs> มึงเอาหรอกครับผมนี่นะครับ เฮ้ยนะครับนี่ ผมไปตลาดนะครับสิบบาทลังเทียได้สามหน่วยนะครับถึงจะว่านะครับ ลังจังหวะก็ได้หลายเนี่ยพี่น้องได้หาหน่วยถึงหน่วยละสองบาท นะครับ ลังเทียก็ถือหน่วยละเจ็ดบาทก็มีพี่น้องยี่สิบหน่วยนะครับโอ้ยยี่สิบบาทครับพี่น้อง <laughs> สามหน่วย นะครับหน่วยละเจ็ดบาทครับผมนี่มึงเราครับปักนาวครับผม นี่ครับมึงนะครับผมนี่นะครับปักนาวนี่นะครับ <coughs> นี่นะครับ มะนาวตรงเตียงพี่น้องนี่นะครับบักนาวมะนาวตรงเตียงพี่น้องมิตรแนวกินได้นี่ครับ นี่ครับพี่น้องบักยิ้วนะครับบักยิ้วสมัยก่อนนะครับ เป็นเล็กน้อย โทษนะครับหาลักบักยิ้วแหงไปเรียกยาง หน่วยละสองเซนหน่วยละสามเซนลังเทียสอบปุ๋ยหนึ่งพี่น้องได้ยี่สิบเซนก็มีแล้วแต่เพิ่นสิให้นะครับ ก้อยนะครับ นะครับ ฝานเปียกซับโรกปวกเปียกก้อยใส่หม้อแดงผมมีรสห้วยพี่น้องโอ้ยเลี่ยมือตาบจับพี่น้องเลยเสียบไหลครับอ่ะ ไปพาไปเบิ่งน้องใหม่ไงผม นี่พี่น้อง <coughs> นะครับน้องใหม่นะครับเพิ่นซับนะครับซับไปเหมือนแล้วครับผมนี่นะครับนี่แหละครับ ผลต่อมาเนี่ยเกิดซากรากพี่น้องได้กินนะครับบ่ได้ซื้อเพิ่นนะครับแล้วก็บ่ขายพร้อมพี่น้อง มีกระแบงพี่แบงน้องกินนะครับแจกสรรปันส่วนกันกินไปนะครับ บ้านเฮาเนี่ยบ่จำเป็นบ่ซื้อบ่ขายกันนะครับเออ ข่อยมีปลาเจ้ามีปลาแดกข่อยมีพริกเจ้ามีเกลือเนาะครับ แบ่งสรรปันส่วนกันกิน นี่นะครับหน่อใหม่ครับผมนี่ครับกอไผ่เนาะครับเป็นไม้แพร่หวานพี่น้องอ่าไม้แพร่หวาน นะครับอ่าต้มเสริมต้มยังเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้ครับผม มีตั้งแต่แนวกินในทั้งนั้น นี่พี่น้อง นะครับพี่น้องต้องการนะครับเด้อนะครับ ช่วงนี้เพิ่นนะครับช่วงนี้บ่ทันขายนะครับอีกจักพักหนึ่งครับผม กิโลละ นะครับกันจำแปดสิบบาทนะครับแล้วผมก็ขายเก้าสิบบาทแล้วผมก็ขายกิโลละร้อยพี่น้อง ขึ้นราคานี่เพิ่นยังตึงราคาอยู่ในแปดสิบบาทอยู่นะครับ อ่า นี่ครับ ไก่อยู่ในนี่ก็ประมาณหลายนะครับประมาณจะสองร้อยตัวมั้งครับน่าจะได้นะครับนี่นี่นะครับนี่คือนะครับตัว นะครับ อัศรับนะครับเลี้ยงไว้ตะขายนะพี่น้อง ที่มองเห็นครับยางรวยรวยพี่น้องนะคือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับประมาณ อยู่ประมาณห้าสิบตัวเนาะครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่ครับนี่ลูกนะครับเลี้ยงไว้ตะขายพี่น้อง นี่แหละครับ เฮากะ ไก่เฮากะขายพี่น้อง ผักมีชีใบต่างๆเฮากะกินพี่น้องนี่ครับ ผักขี้เหล็กเนี่ยครับ เป็นยานะครับผมยุงเทียบทองก็ปั้นนี่ครับ มีปั้นหนึ่งแล้วมียานางพร้อมกับบักอีตูเนี่ยพี่น้องเพิ่นว่าห้าสิบบาทพะนะผมไปซื้อโอ้ยอยู่บ้านข่อยบ่ได้ซื้อดอกเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยว่า เจ้ากับเจ้าอยู่บ้านเจ้าซะที่ละพะนะบ้านเจ้าอยู่ไสอยู่ร้อยเอ็ด <laughs> โอ้ นะครับเอานี่ครับผักขี้เหล็กพี่น้องฮะ เว้าสู่กันฟังครับ นะครับกิโลละแปดสิบบาทพี่น้องนะครับช่วงนี้พระท่านขายนะครับอีกประมาณจัก เดือนหนึ่งเนาะ ครับอีกประมาณเดือนหนึ่งครับพี่น้องก็สิโตใหญ่อยู่ครับผมนี่นะครับ ก็มีอยู่ครับหนึ่งหลอกสองหลอกสามหลอกสี่หลอกพี่น้องนะครับหลอกตามอายุนี่แหละครับ นี่นะครับ พอพันธุ์แม่พันธุ์กำลังเข่าคอกนะครับกำลังเข่าในเหล่าใกล้นะครับ ให้พี่น้องเมืองนะครับพี่น้องนะครับผมอ่า นี่ครับมุมที่ผมสนใจนะครับมานั่งนะครับ พักผ่อนหย่อนอารมณ์ นะครับ มานั่งเศร้าเมื่อยมานั่งจิบกาแฟมานั่งจิบแนวอื่นก็ได้พี่น้องว่าเป็นหยังนะครับได้คือกันนี่นะครับ เป็นว่าสร้าง สีสันในทีของเฮาให้เป็นทีที่ว่า อยากมาเที่ยวมาชมพี่น้องอยากมาเมืองอะไรนะครับ อยากนะครับมีพี่น้องซื้อกับขายครับผมนี่นะครับขายคือกันครับผมขายคือกันนี่นะครับอ่า ขายคือกันครับผมนะครับ ราคาแล้วแต่ต้นน้อยต้นใหญ่แล้วแต่สายพันธุ์กันแล้วกันเนาะครับขายคือกันเอา ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องคุณหมองคุณบอลอยู่ไกลอยู่ไกลกันแล้วกันเนาะครับที่ให้เกียรติ กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผู้เฒ่ามางมวลพี่น้อง ผู้เฒ่าครับเฒ่าไปใช่แล้วครับที่เฒ่าอีกอยู่ <laughs> เพื่อแล้วครับที่เฒ่าจะมาได้รับเบี้ยยังชีพผู้ละพี่น้อง อีกเรื่องพี่น้องอีกสองปีกว่าก็ได้รับดอกอยู่ดีไม่แห้ง หันว่าไปใส่มาใส่ก่อนเนาะครับเอ้า ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องหลายหมองหลายบอลว่าจะเป็นทางช่อง TikTok ทาง ช่อง YouTube ทางเพจข่าวสารบันเทิงเนาะครับเพจเนี่ยถึงเนี่ยบ่ว่ากันพี่น้องพยายามสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆ นะครับ พี่น้องกะนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะนะครับกะ คอมเมนต์ด้วยความสุภาพกันแล้วกันกับต่อชุมชนเนาะครับ ทุกคนก็อยู่ร่วมกันอย่างสันติพี่น้อง อยู่ดีไม่แห้งร่ำรวยถูกหวย นะครับ ให้มาถูกหวยก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งกับพ่อพี่น้องเอ้าเจริญเจริญทุนแล้วกันครับผม สวัสดีครับ